คลิปนี้หนุ่มบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมมาดู ลานอเนกประสงค์ใต้สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าเนี่ยนะครับท่านผู้ชมเขากำลังปลูกต้นไม้กันอยู่นี่เลยครับท่านผู้ชมครับ เลยไปหน่อยก็จะเป็นสะพานแล้วนะครับ อันนี้จะเป็น ลานฝั่งทางด้านทิศตะวันออกของตัวสะพานนะครับโน้นลงน้ำขังนั่นเลยครับท่านผู้ชม กำลังปลูกครับ นี่เลย ปลูกเพื่อความสวยงามนะครับ กำลังปลูกต้นไม้เพื่อความสวยงามข้างสะพานนะครับ แต่ก่อนตรงนี้ไม่มีนะครับมองก็เห็นสะพานเลยว่าบัดนี้ สะพานมองไม่เห็นแล้วครับท่านผู้ชมครับ ดูแล้วจะเป็นต้นประดู่นะ ต้นประดู่ ต้นประดู่นี่ก็ ใหญ่เหมือนกันนะครับเลยโตเต็มที่เนี่ยโอ้สูงริบลิ่วเลยครับท่านผู้ชม จะเป็นลานไว้ให้คนเดินเล่นหรือเปล่านะครับมีมีบันไดลงอยู่นะใกล้ๆใกล้ๆกับ สะพาน ขาออกขาเข้านะไม่ใช่สะพานไปลาวนะครับสะพานตรงนี้เลยครับจะมีที่ลงอยู่ ข้างๆสะพานนั่นนะครับจะมีที่ลงเดินเล่น อยู่ กำลังเริ่มปลูกครับ นี่เลย มุมนี้สวยครับท่านผู้ชมมุมนี้จะสวยมากๆเลย มุมทางด้านทิศตะวันออกของสะพานในมุม ถ้ามองไปในลานน้ำโขงเนี่ยโอ้โคตรสวยเลยครับท่านผู้ชมครับ ข้างล่างไม่รู้จะเอาหญ้ามาปลูกไหมล่ะนะคงปลูกหญ้านะ หญ้าญี่ปุ่นหรือเปล่ามาปลูกนะครับ พอสะพานเปิดนะครับถนนบายพาสขาออกขาเข้ามันก็คงจะไม่เงียบแบบนี้นะครับคงรถลาคงเต็มไปหมดนะครับแล้วคนก็จะมา นั่งรถกินลมชมวิวชมสะพานชมอะไรหลายๆอย่างนะครับตรงที่หนุ่มบึงกาฬหรือบ่าวบึงกาฬอยู่ตรงนี้นะ จะไม่เงียบแบบนี้นะครับคงมีแต่รถแต่ลาเต็มไปหมดนั่นนะนะ แล้วสองข้างทางต่อไปภายข้างหน้า ถนนบายพาสนี้นะ ก็คงจะมีโรงแรมโรงร้านอาหารต่อมีอะไรมากมายเกิดขึ้นนะครับ ความเจริญรุ่งเรืองก็ตามมาอันนี้ยังไม่ได้เปิดก็เลยดูแล้วก็เงียบเหงาไปหน่อยนะครับยังไม่มีรถมีอะไรมา วันเดือนปีเกิดก็ไม่รู้นะ <laughs> ก็ดูไปเรื่อยๆก็แล้วกัน แล้วแต่จะเปิดเมื่อไหร่ก็ไม่ว่ากันนะครับ สะพานก็น่าจะ เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับท่านผู้ชม โน่นลงน้ำโขงโน่นเลยครับ น่าจะเป็นต้นประดู่นะครับท่านผู้ชมเขียวใบเขียวงาม ดีแท้ๆเลยนะครับ โตขึ้นมาเนี่ยโอ้ไม่ต้องห่วงนะครับ เป็นร่มเป็นเงาดีมากๆเลย เหมือนสำหรับ นักท่องเที่ยวนะครับ ขี่รถมาจอดตรงนี้ได้ไหมล่ะ ให้จอดไหม เอาข้าวเอาของลงไปกินเลย ข้างล่างโอ้คง สนุกสนานคงมีความสุขมากๆนะครับ ตรงนี้มันก็อยู่ใกล้กับถนนใหญ่ด้วย ถนนสองหนึ่งสองนะครับ เลยมานิดเดียวก็มามาถึงแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ เสียงโคมข้ามโคมข้ามก็ถนนไอ้รถแมคโครแมคอะไรเขากำลังทำอะไรอยู่นะครับ ก็เลยมีเสียงโคมข้ามโคมข้าม แต่ก่อนมุมนี้สวยนะครับ มุมมอง มันเห็นสะพานด้วยนะครับ มาวันนี้ก็ต้นไม้ที่เขาเอามาปลูกก็บดบังไปหน่อยก็ความสวยงามก็ลดน้อยลงไปนะครับ แต่ก็สวยงามไปอีกอีกแบบหนึ่งนะครับ มีต้นไม้มาโชว์มาอะไรนะครับ ดีไกลแล้วก็จะถนนสองหนึ่งสองที่รถทัวร์กำลังวิ่งอยู่ไกลโน้นนะครับ มาจากหนองคายรถทัวร์คันนี้นะครับ อีกต่อไปนะครับ ก็จุดนี้ก็จะเป็นแลนด์มาร์คสำหรับ พี่น้องชาวจังหวัดบึงกาฬแล้วก็ นักท่องเที่ยวนะครับ จะมาหลั่งไหลพากันมาเที่ยวมาชมความงามของสะพานนะครับ สะพานเขาก็ให้ขึ้นไปดูได้นะ สะพาน โน้นก็จะมาจากจากด่านโน้นนะครับท่านผู้ชม ด่านสะพานมิตรภาพไทยลาวก็ยังไม่ได้เปิดนะครับ <laughs> ยังปิดอยู่นะครับ มีแต่คนเฝ้านะครับ คนเฝ้าบอกว่าไม่เปิดนะ รอสะพานเปิดถึงจะได้เปิดว่างี้นะครับ อ่ะ ก็ว่ากันไปนะครับ มาขึ้นมาตรงนี้ครับท่านผู้ชมสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้านะครับ ป้ายจราจรอะไรต่อมีอะไรก็ติดเรียบร้อยแล้วนะมุมนี้สวยครับ สะพานลงในน้ำโขงสวยมากๆเลยนะครับ ข้ามถนนสองหนึ่งสองบึงกาฬหนองคายตรงนี้แหละสวยเลย สวยมากๆเลยครับเอาเปิดวันไหน เดือนไหนอย่างไง ก็คอยติดตามไปนะครับ หนุ่มเมืองกาญก็จะรายงานให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับ ก็คงภายในปีนี้นะครับ ไม่รู้จะเดือนไหน เปิดแน่ๆ ยังไงก็ต้องเปิด ใช้แล้วสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ มาได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ <laughs> นะครับสะพานก็มีแล้ว สนามบินก็กำลังดำเนินการอยู่ แล้วก็ถนนมอเตอร์เวย์จากบึงกาฬไปอุดรก็กำลังดำเนินการเหมือนกัน โอ้ ทีนี้ก็รุ่งเรืองกันใหญ่สำหรับจังหวัดบึงกาฬเจริญรุ่งเรือง มีแต่ที่เที่ยวนะครับ ภูทอก ภูวัว ภูสิงห์ ภูลังกานะครับ จังหวัดบึงกาฬนะ